สวัสดีค่ะ เราจะมาท่องแม่สองถึงแม่สามนะคะ วันนี้เราจะมาท่องถึงแม่สามกัน ไม่รู้ว่าเราจะท่องได้ไหม ไปลองดูกัน เริ่มจากแรกเราต้องท่องแม่สองไปถึงแม่สาม แม่สอง แม่สอง แล้วก็แม่สาม โอเคนะคะ ไปท่องกัน เริ่มจากแรกแม่สองกันเลย สองหนึ่งเป็นสอง สองสองเป็นสี่ สองสามเป็นหก สองสี่เป็นแปด สองห้าเป็น 10 สองหก 12 สองเจ็ด 14 สองแปด 16 สองเก้า 18 สอง 10 เป็น 20 2 11 เป็น 22 2 12 เป็น 24 ต่อไปแม่สามกันนะคะ สามหนึ่งเป็นสาม สามสองเป็นหก สามสามเป็นเก้า สามสี่ 12 สามห้า 15 สามหก 18 สามเจ็ด 21 สามแปด 24 สามเก้า 27 สาม 10 เป็น 30 31 เป็น 33 32 เป็น 36 บาย